รู้ไหม ทับทิม ราชินีแห่งผลไม้ให้ประโยชน์มากกว่าที่คุณคิด ทับทิมอุดมไปด้วย วิตามิน แร่ธาตุ แถมยังมีสารสำคัญอีกหลายชนิดที่ดีต่อสุขภาพ และยังมีงานวิจัยเกี่ยวกับประโยชน์ของทับทิมอีกด้วย เช่น มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ที่ช่วยชะลอวัย ต้านริ้วรอย ลดการอักเสบของร่างกาย และต้านเซลล์มะเร็ง ช่วยบำรุงหัวใจและลดภาวะหลอดเลือดแข็งตัว ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งเต้านม และมะเร็งต่อมลูกหมาก การดื่มน้ำทับทิมในปริมาณ 50 ซีซี เป็นเวลา 2 สัปดาห์ ช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน ควรดื่มในปริมาณที่เหมาะสม ปริมาณ 30 ซีซีต่อวัน และควรหลีกเลี่ยงอาหาร เครื่องดื่ม ผลไม้รสหวานที่มีน้ำตาลสูง ดังนั้นเราควรเลือกดื่มน้ำทับทิมจากธรรมชาติ 100% ไม่เติมหรือผสมน้ำตาลเพิ่ม ไม่ใส่วัตถุกันเสีย รู้แบบนี้แล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพของคุณ ทั้งภายในและภายนอก ด้วยน้ำทับทิมกันนะ ด้วยความปรารถนาดีจากกิฟฟรีน กรานาดา น้ำทับทิมเข้มข้น 100%